รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ทคโนโลยีเฟสคอเลตและสารส,สกัดสมุนไพรเย,ย็นสุดชื่นยาวนาน60นาทียาสีฟันดอกโบคู่สุดเอเวอร์เฟรชกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิปพยาปกันไพยทิปอัพทูมาโทร1736ห้างทองบางกอกโกล์ทองแท้คุณภาพเยาวราชมีมากกว่า70สาขาและช่องทางออนไลน์ความมั่งคัง่งที่คุณสวมใส่ด้วยความภาคภูมิใจสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พี่ผพ้โชว์เลยครับคุณเป้และผมเอกนะครับพบกันในวันเสาร์วันนี้นะฮะเช้าๆแบบนี้นะครับตื่นขึ้นมาพบกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวดีๆมากมายที่นํามาฝากกันครับน,บนี่เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะฮะ,ฮะชี้ชะตา<อ>ผู้ว่ากทม<อ>ชาวกรุงเทพครัจะเป็นคนตัดสินใจนะฮะที่จะเลือกผู้ว่าไปกําหนดการบริหารการแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพมหานคร พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว8โมงถึง5โมงเย็นใช่ฮะนะครับออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับเลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็สอกอ้วยใช่นะเพราะนั้น The People Show ครับเริ่มต้นรายการมาผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟังเสียงของประชาชนกันหน่อยอว่าผู้ว่าในฝันสเปคของผู้ว่าที่ชาวกรุงอยากได้เป็นอย่างไร,รฟังเสียงประชาชนหน่อยฮะ ว่าอยากได้เป็นคนรุ่นใหม่คนที่มีความคิดเปิดกว้างแล้วก็ลงมาสัมผัสคนทำคนทั่วๆไปอย่างเราๆจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าถึงง่ายประสบการณ์บริหารบ้านเมืองก็ไม่จาเป็นหรอกแต่บางทีอยากให้คนที่คนที่ที่เขาเคยดูมาแล้วมองเป็นกลางอ่ะมันก็ดีนะไอ้ที่บริหารบ้านเมืองมันเคยมันก็ที่ผ่านมามันก็มันก็มันก็ไม่เห็นจะดีสักเท่าไหร่เลยอ่ะอยากคนที่ได้ได้ผู้ว่าที่แบบหัวคิดสมัยสมัยใหม่ด้วย นอกกอ 1, 1, 2, รอบ้างไม่ใช่1หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองตลอดเวลาอ๋ออยากได้ก็คือทำให้กรุงเทพสะอาดแล้วก็จัดระเบียบให้แม่ค้าได้ค้าขายเศรษฐกิจมันก็เดินคนจนมากกว่าคนรวยมันหาเช้ากินข้าแล้วดูซิบอกชื่อคนนี้ใน้มยนที่คนเก่าเขาปราบแม่ค้าออกให้หมดสะอาดก็จริงแต่ไม่ได้ค้าขาย กินไม่ได้กล้าตัดสินใจใช่การเป็นผู้นำนี่อย่างเดียวไม่ไม่อะไรนะไม่เอื้อประโยชน์ได้ใครมาแบบกล้าฟันคือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์พวกพ้องครับผมก็อยากได้คนที่รับฟังเรามากกว่ารับฟังความคิดเห็นหลายๆอย่างแล้วก็ค่อยเอามาปรับใช้ ไหนไม่ดีก็ค่อยปรับใช้อะไรแบบนี้เพราะผมต้องเลือกคนรุ่นใหม่เพราะอะไรใช่เพราะบ้านเมืองมันเปลี uh ่ยนไปหมดแล้ว huh. น uh ี huh. uh ่ย huh. uh ุคอะไรอ่ะ huh. รุนโซเชียลเขารู้กันหมดทุกอย่างว่ายังไงยังไงเราลุลุ่นหลานรุ่นเหลนเราอ่ะมั็ตเราคนรุ่นใหม่ใช่ไหมเลยเอาคนรุ่นเก่าได้ยังไงอ่ะคนรุ่นเก่าแม่งก็ททำงานเหมือนยังเก่าอ่ะแห้งชามน้ำชาม โอ้โหคนสุดท้ายนี่เขาแบบอินเนอร์มาเต็มออยากได้คนรุ่นใหม่จริงไหมฮะก็ฟังดูความรู้สึกใช่สเปคของชาวกรุงเทพที่อยากได้เพราะว่าในฝันเนี่ยคุณโอสมบัติหลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นท่านแหละฮะเป็นผู้กําหนดทิศชะตานะนี่เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน แนะนําให้ไปแต่เชา้ชาเช้าเพราะว่ากรมอุตุบอกว่าจะมีฝนประมาณ60-70%ของพื้นที่แล้วฝนเนี่ยจะมาช่วงบ่ายเย็นๆมไ,ไม่อยากจะให้ไปต่อแถวยาวๆแล้วตากฝนกันเพราะฉะนั้นออกไปแต่เช้านะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน